ดีกว่าเมื่อวานเยอะเลย เมื่อวานหนักโคตรเลย
โอ้ตอนนี้เรามาอยู่หมาย เขาเรียกอะไรอ่ะไกลอ่ะ ไกลจากฝั่งพอสมควรนะ เพราะว่าออกมาจากที่เดิมที่เราเคยมาไกลที่สุดอ่ะ โดนแล้ว นี่ครับแล้วตอนนี้เราก็โดนแล้วค่อยๆค่อยๆอินซีอินซี ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแข็งแข็งไว้ป่ะเบรกอ่ะค่อยๆค่อยๆจะเพิ่งเก็บปล่อยไปก่อน
ผมก็โดนเบาไปแล้ว
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ นะเชื้อมาเต็ม
สีไว้สีไว้
ซีซีซีแน่นอน
ซีผมเบาไปแล้ว
อ่าโอเคครับตอนนี้เราโดนของแล้วนะครับ นี่นะฮะนี่นี่นี่
เฮ้ยหลุดไปแล้ว
โอ้โหหลุดได้ไงปิดแน่นไปอ่ะ
เมื่อกี้ผมผ่อนเบรกออก
ไซส์
มีคนเคยบอกว่าการตกปลาคือการพักผ่อนนะครับ คนนั้นก็หลับแล้วตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ที่จริงเขาหลับไปแล้วนะครับพอเราพูดปุ๊บเขาตื่นเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
แล้วไง
อ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยวเขาจะลุกขึ้นมาผ่อน
เขาล้มด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาตกปลากันต่อนะ เราดูซิว่า จึ๊ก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  ปลาจะกินเราไหมครับนี่คือการ จิกนะครับ ปึ๊บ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  ไม่กินนะครับก็ปล่อยลงไปใหม่ นะเป็นการใช้มือหนึ่งหมุน มืออีกอุ้ยปลาโดดครับปลาโดดครับข้างหน้าเลยครับ นี่ครับ <laughs> ตีเลยครับนั่นแหละครับ โอ้โหพอไลฟ์สดปุ๊บนี่ปลาโดดทันทีนะครับ ตีไปแล้วนะครับ ปลากระโดดนะครับ กระโดดฮุบเหยื่อนะครับตัวใหญ่มากนะครับ เป็นปลาอินทรีนะครับนู่นปลาโดดตรงนู้นตีนู่นทำไม อืม อืม ไอ้ก็แคสไปแล้วนะครับผมก็
สายเอ็นด้วยครับ
จิกเหมือนเดิม
แค่สายเอ็นด้วยครับสดสุด
สุดๆครับสายเอ็นนะครับ
ๆมาดูครับเรื่องสดนี่ขอให้บอก
มือข้างหนึ่งหมุนอีกมือข้างหนึ่งก็ยกคันนะครับให้เกิด action นะครับ เราก็มาใช้ อุปกรณ์นะฮะเป็นของค่ายหนึ่งนะครับที่เป็นตัว S นะครับ เราไม่บอกแล้วนะครับเหยื่อเราก็ใช้ยี่ห้อนั้นแหละ สายเราก็ใช้ยี่ห้อนั้น รอกเราก็ใช้ยี่ห้อนั้นด้วยครับ
มือข้างหนึ่งแคสนะครับ
แต่เราไม่บอกนะ เสื้อเรายังใส่ยี่ห้อนั้นเลยครับ
ข้างหนึ่งทาบอกอุ๊ยปลากัดขาด
เสื้อเราใส่ยี่ห้อนั้นเลยครับ แต่เราไม่บอกนะครับว่ายี่ห้ออะไร ไม่มีการโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะเรามาตกปลาเพื่อ พักผ่อนนะครับ อุ้ยอุ้ยโดนครับโดนโดนโดนครับโดนแล้วโดนแล้วได้ยินเสียงเราไหม ยังไม่ถ่ายเขานะครับเดี๋ยวเขาจะปล่อยปลานะครับเรายังโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาทำเขาทำเป็นวัดเสียงดังๆให้ได้ยินครับ
ปล่อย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 เขาปล่อยเขาปล่อยเขา
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวหลุดนะเดี๋ยวหลุด
บอกให้ผ่อนเดี๋ยวก็หลุดปล่อยให้บอกให้หนักเดี๋ยวก็หลุด
อ่ะปล่อยเลยครับ
ปล่อยเขาปล่อยเขา
ดูแล้วเก๋าประมาณสองขีดนะครับอัดขึ้นมานะครับ เหยื่อสดด้วย
อุ้ย
จิกเข้าไปนะฮะจิกเข้าไป เอ๊ะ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 ไม่สู้ด้วย
ไม่ขึ้นวะ
ขึ้นแล้ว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 เห็นปลาแล้วเห็นปลาแล้ว
ลอยแล้วเก๋าเปล่า
เหมือนเก๋าเหมือนอะไรสักอย่าง
เพราะว่ามัน
เก๋าครับเก๋าเก๋า
เก๋านะฮะเก๋านะฮะเก๋าเฮ้ยไม่เก๋าหรอกถ้าเก๋าก็ไม่โดนไม่โดนนะครับไม่โดนตกได้นะครับ
ดูครับเหยื่ออะไรครับดูครับ
โอ้โห การตกปลาการพักผ่อนนะครับ
เหยื่ออะไรดูเอานะครับ
ของยี่ห้อหนึ่งครับซึ่งเราไม่บอกครับของอะไร เดี๋ยวเรามาไลฟ์กันใหม่นะฮะ กลับมาแล้วจ้า ไปข้างนอกไม่โดนไม่เปียกนะ กลับมา
แต่มาเปียกข้างในนะ
เอาไปข้างในฝนตก
ซูซ่าซูซ่า
ตลาด
ฝนตก อ่ะ ถึงหมายแล้ว ตลาด
จิกนี่จิก
หมายนี่เลือกไซส์ได้เลย
อ่าเลือกใช้ได้
จิกเริ่มเริ่มจากจิกมอไซค์ก่อนเลย
เลือกไซส์ได้เลือกไซส์ได้
ถึงหมายแล้วนะ ตลาด ข้างหลังอะ
ตลาด
เดี๋ยวเราเข้าหมายแล้วจะเอาปลา
เข้าเข้าหมายแล้วเดี๋ยว
ชนิดอะไร
เริ่มจากจิกปลาเลยครับอยากได้ปลาอะไรจิกเอาเลยที่ตลาด
เอาเหยื่อเกี่ยวถ่ายรูปสิ
เฮ้ย
อ๋อ
หน้าร้านเจ้เลย
แต่ตามจะขุ่นๆนะ
<laughs> ตามขุ่นเพราะอะไรน้ำมันขุ่น
อ๋อ
ตา
อ่ะฝนตกฝนตก
ตลาดที่ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย